สบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามเช้า เช้าก็บ่เช้าพี่น้องเอ้ย 8 โมงแล้ว ตอนนี้ก็ลูกก็ไปโรงเรียนเบิดแล้วเนาะ เริ่มภารกิจอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ฮกแท้ๆ คันยามนี้นะ ปัดแนวใดก็บ่แปน จูดแนวใดก็บ่เบิด ป๊าด ติงโตพี่น้อง กล้วยข่อยงัวก็ดึงหัก นี่กว่าบ่ทันได้แก่ได้หยังซ้ำ เครือเดียวหนึ่งกะมาดึงหักซ้ำ หมากม่วงพี่น้องเอ้ย หมากม่วงก็เป็นตำตำเนาะ นี่หน่วยใหญ่เลยเด้ นี่หมากม่วงนี่ หน่วยใหญ่แล้ว สุกละหวานหวานพี่น้องเอ้ย หมากม่วงอันนี้นะ มันเป็นส่ำที่สองเนาะ โตส่ำโตนั้นน่ะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โตมันใหญ่ก่อนเนาะ มันสุกแล้วมันเบิดแล้ว อันนี้ก็เป็นตำๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย เพียงเอิกสาวพร หย่อนลงจนสิคุ้งขี้ดิน หมากมันยาวๆ พี่น้องเอ้ย จนสิพอคืบหนึ่ง โอ้ย คืบหนึ่งพอดีเนาะ นี่ คนละสายพันธุ์ ตัวนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่เหง้าเดียวกัน เหง้าเดียวติดกันขึ้นมาเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าคนละสายพันธุ์เนาะ ม่วงต้นเดียว เห็นบ่ เหง้ามันสิติดกันเลย นี่ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งเนาะ อันนี้ก็พันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็พันธุ์หนึ่ง อันนี้พันธุ์หมากยาวๆ นั่นน่ะ ตัวนี้นะพันธุ์หมากป้อมๆ เนี่ย หมากบ่ยาวนี่หมากป้อมๆ เนี่ย สิคนละพันธุ์เลยเนาะ เกือเป็ดเกือไก่กันพี่น้องเอ้ย ลูกน้อยๆ นะ บ่มีข้าวให้กิน บ่มีข้าวป้ายให้กิน บ่มีเงินซื้อข้าวป้ายให้เพิ่น เอาข้าวสารนี่แหละเนาะ เกือ คันบ่เกือก็เฮ็ดแนวใดอยากได้เพิ่น คันบ่เลี้ยงหยังจักดีก็คือโพด เกลือไก่พี่น้องเอ้ย ไก่น้อยหิวข้าว เกลือมันมื้อละเล็กละน้อย เพราะว่า อ้าว เตะกันบาดนี้ ผิดกันไก่ก็ได้ นั่น นั่น โตใหญ่บ่สู้โตน้อย นั่น เจอหมัด ไก่น้อยเกิดใหม่กะหลายพี่น้องเอ้ย มันบ่มีข้าวปายให้มัน น้อยๆ หากะเบาะก็มี ยังบ่ทันเบาะก็มี ตายนำก็มี มันหิว ตามมีตามเกิด โตใดรอดก็ได้ โตใดบ่รอดก็บ่ได้ บ่ได้ลงคลิปบ่สะดวกสบายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขออันนะ <coughs> ขออภัยนำเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ เพราะว่า หนึ่งกะสัญญาณ สองกะเน็ต โอ้ย ไก่เพิ่นมาสั่วอันขี้ดินถมอันหน่อไม้ซ้ำบัดนี้ ได้มาอ้าวเพิ่นแหละมาหดให้เพิ่นซุ่มแนวนี้เนาะ อยู่ทางมาขวัดแล้ว ยามฝนพู้นมันก็ออกหลายแหละพี่น้องเอ้ย ยามนี้มันก็แบบนี้แหละเนาะ แต่คันอันเฮ็ดคือพี่น้องว่าก็คือกะโอเคเด้ เอาไม้มาบองแล้วก็เอาฝุ่นมาเทลงเนาะ บองบ่ให้ฝุ่นไหลไปทางใด แล้วก็เอาฝุ่นมาเทใส่ เอาเฟืองถมหด กะโออยู่เด้เนาะ แต่ว่าเฟืองกะไปขอเขาเจ้าหั้นแหละ ตัวเองบ่มีเฟืองเนาะ เพราะบ่ได้เฮ็ดนา ไม้กอเดียวนี่แหละ ยังบ่ทันหดซ้ำมื้อนี้ก็ เกลือไก่ซะก่อน ผู้ไก่ก็ยังมาบ่เบิด ผู้อยู่ป่าอยู่ดงผู้ก็หลายโต กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ต้องหว่านเข้าไปในซุ้ม เพราะว่าไก่ใหญ่เข้าไปบ่ได้ เพราะไก่น้อยกินบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเข้าไปญาดเบิด ไก่ใหญ่ญาดเบิด หลายโตอยู่ ยายอยู่ไก่น้อยก็หัก มันบ่เข้ามา เพราะมันมีไก่ใหญ่มันย้าน เข้ามาก็เจอสับ สับบัดเดียวก็ตายเลยแล้ว เลี้ยงแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่หัวหอกอาหาร มีก็ให้กิน บ่มีก็บ่ได้กิน คือคนนี่แหละ มีก็ได้กิน บ่มีก็บ่ได้กิน น้องจ้าจ้าก็ได้ บัดมื้อใดแม่บ่มีเงินให้ก็บ่ได้เงินจักกีบ บ่ได้ไป ก็บ่ได้ขนมกิน ก็เบิ่งปากหมู่แหล้วบาดนี้ หมู่ซื้อมากินก็แนมเขาแหล้วบาดนี้ มื้อใดแม่บ่มีเงินให้ก็ คันให้ก็บ่ได้หลายดอก มื้อละ 2,000 กีบ มื้อละ 10 บาทมัน 5,000 เนาะ มื้อบ่ฮอด 10 บาทพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งสองคนเอ้ยน้อง มื้อละ 8 บาท มื้อละ 4,000 แม่กำหนดให้มื้อละ 2,000 กีบก็พอ แม่ว่า โฮมไว้แพงไว้หลายมื้อ มื้อใดบ่มีก็บ่มีจักกีบ ก็บ่ได้เอาไปจักกีบ ไก่ก็เลี้ยงไว้ คันบ่เลี้ยงแล้วก็คือโพด บ่มีแนวเกือคือเลี้ยงหลายแท้ เพราะว่าบ่เลี้ยงพัดคือโพดพี่น้องเอ้ย เกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงเอา แต่ซุมนี้มันก็มีแต่แม่ลูกอ่อนเบิด แม่ใหญ่นี่ก็ คันสิขายก็ปะลูกปะเต้า แต่ว่าลูกยังน้อย ถ้าลูกมันใหญ่ขึ้นจักหน่อยซะก่อนเนาะ บ่ขายก็ยามจุจนมาพู้นแหละขายก็ได้ ยามบ่มีจักกีบจักบาทแล้วก็จับขายเทื่อละสี่ห้าโต พอได้แก้มือไป คันบ่เลี้ยงจักดี้ก็คือโพด งัวควายก็บ่มีจักโตเลย มาเป็ดไก่ก็สิบ่ให้มีจักโต แล้วก็คือโพดแล้วเนาะพี่น้อง บ่มีก็จำเป็นซอกมาให้กิน หามาให้กินนั่นแหละ เฮ็ดแนวใดอยากได้มัน บาดบ่มีของกินมาก็พอได้จับ เทื่อละโตสองโต พอได้แก้ไป คาบหนึ่งสองคาบ อ้าว ไห้กินข่อยบาด ไห้ไต่ข่อย ไก่หลายก็ไห้หลาย <coughs> น้ำไก่ก็เบิดเลย มันสะออกเบิด ถมหน่อไม้ไว้ โพดว่าไก่ เสร็จธุระแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ซักผ้าเนาะ ว่าสิเอาหวานเย็นไปขายก็บ่มีไผอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อก็บ่อยู่เลย ไปเวียกเพิ่นเนาะ ก็เลยมาซักผ้าถ่าลูกสาวมาพี่น้องเอ้ย ถ่าลูกสาวมาจั่งสิไปขายเนาะ สาวพรเฮ็ดหวานเย็นขายพี่น้องเอ้ย พอได้เงินให้ลูกใช้ มื้อนี้กะอยู่คนเดียว ลูกไปโรงเรียน พ่อใหญ่กะไปซักยาให้เขาเจ้า ไปฉีดยาให้เขาเจ้าเนาะ เพิ่นโทรมาให้ไปฉีดยาให้ ก็เลยบ่มีไผอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวก็เลยซักผ้ารอลูกสาวกลับมา จั่งสิไปขายหวานเย็น ลำบากแน่พี่น้องเอ้ย บ่มีตู้ซักผ้าเนาะ เวลาไปหั้นไปนี่ก็ยากอยู่นะ เครื่องสาวพรก็เต็มตึงเลย เครื่องลูกอีก เครื่องลูกสาว เครื่องตัวเอง เครื่องพ่อใหญ่ เต็มกะละมัง 3 วัน เต็มกะละมังพี่น้อง
แม่ละสารพันขายแน่
มาขายกะแลมพี่น้อง ขาย
โอ้ย หวานเย็น อย่ามาขาย
<laughs> ขายหวานเย็นพี่น้อง มันแข็งบ่หลายเนาะ ตู้เย็นบ่อยากโอเคปานใด ตู้เย็นบ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย เอาแม่อีนางเลือก เอาแม่ลูก
สีอะไรจ๊ะ
อันละ 1,000 กีบพี่น้องเอ้ย ขายให้เด็กน้อยนี่แหละ พอได้ยั่วเอาเงินเด็กน้อย <laughs> อันละ 1,000 กีบ หกอันห้าเนาะ ตื่มเพิ่นอันหนึ่ง ใบพันคุ้ย
นางพี่
ต้องมีเงินเนาะ
เพิ่นไอ
โอ้ย ผู้หนึ่งสีเขียว ผู้หนึ่งสีแดง ขอบใจหลายๆ นาง ผู้น้อยๆ นี่เด้ธนะ กินเป็นละบ่ เออ เนี่ย ยิ้มเป็น <laughs> กินเป็นละบ่
งัวจะได้คุณเขาชวนน่ะ
เอ้ย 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 ยิ้มเก่งแท้
ๆ มักหยอกยัง
พี่น้องเอ้ย จะแม่นข่อยลงทุนลงฮอนเบิ่งเนี่ยกว่าความทุกข์ความยาก มาขายกะแลมก็ได้
เก่งเนาะ
ขึ้นอยู่เทิงหลังคา พี่ลงทุนลงฮอนแนะนำลูกค้า <laughs> เบิ่งแน่ ขึ้นลงทุนลงฮอนนี่ขึ้นมาฮอดหลังคาพุ้น เขาเจ้าท่าข่อยว่าสิเหมาเบิดว่าซั่น คันข่อยขึ้นมาหลังคาแล้วข่อยก็ขึ้นมาเนาะ
เบิ่งจ่ายเงินค่ากะแลมแล้ว มีเงิน 20,000
ซื้อเบียร์บ่ ก็ซื้อเบิดละสิเย็นเบียร์อีกได้
อ่ะ คันซื้อเบิดน่ะสิเย็นเบียร์ให้กินพร้อมพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ข่อยขึ้นมาความสูง พู้น ตกลงไปนี่ก็พอแฮงแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้คุ้มค่าแล้วนี่เงิน 20,000 กีบ
เอาต้นนั้นลงมาใส่กันสักก็ได้
เอา
ก็สักกะต้น เอาต้นนั้นลงมาใส่
พู้น
กินซะก่อนได้เบิดซะก่อนแล้วถึงมือ
ยังจะเอา
ยังประมาณ 10 ปลายอันนี่นะ
เออ ได้เรื่องแล้ว ได้เรื่อง ได้เรื่องที่
ย่านมันละลายก็เอาไปเข้าช่องฟรีซไว้ แล้วก็กิน
ตัวนั้นแหละสิ
ใช่ อันนี้แม่กะแลมนี่ กินได้ไหม
ฮะ
ซื้อให้กิน
ซื้อให้กินบ่
อันแรก
อ้าว กินแล้วฮ้อน
มาเลยแม่ครับ
กินแล้วก็เอามาให้ลูกนะ
เจ้าบ่กินก็ย่านเบื่อเลยเนาะ
โอ้ย แตกเลย พี่น้อง ซื้อให้กินพร้อมว่าซะ
มึงก็สิกินอยู่ เดี๋ยวซื้อ
ป้อนบ่เทิงเด้อบาดนี้มาฮอดแต่นี้ซื่อๆ
ซื้อให้แต่กินพอแล้ว
มาขายกะแลมให้ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดลงทุน ขึ้นฮอดหลังคาพุ้น
นี่มาเอาสิ
ร้านเนาะ
ผู้บ่าวผัวเขาเจ้า
พอย่อเขาแน่นนะ
เป่าอีหลี
ข้อยกินเบิ่งซะก่อน เบิดบ่อิ่มจั่งสิซื้อใหม่
เออ ต้นนั้นนะบ่อยาก กระจอดเล็ก ฮะ
แซ่บอีหลี ผู้ใดเนาะเฮ็ดเนาะ
บาดนี้ต้นนั้นลง บาดนี้ต้นนั้นลง
ออกนี้แต่หันมึงดูบาดนี้
ออกมึงดูจะว่าพอดี
ออกที่แล้วออกนี้
ตัวพี่น้องเอ้ย ข่อยขึ้นมาได้จังได๋บาดนี่ ข่อยสิลงนะได้บาดนี่ โอ้ย ลงทุนลงฮอนขนาดได้ข่อยนี่ พูน ขายกะแลม มึงแน่ข่อยขึ้นมาพี่น้องเอ้ย มาขายให้เขาเจ้ามั่งหลังคาใหม่เฮ็ดใหม่เนาะ ทรงโมเดิร์นบาดนี้
เจ้าก็จะเฮ็ดไม่ว่าประเทศนะ
ฮะ เมื่อเขาเจ้าเฮ็ดพี่เขาก็ให้เฮ็ดใหม่แหละเขาเจ้าซื้อให้เบิดทุกอย่าง
นี่ใช่เลยคะแนนมันอยู่นำ
<laughs>
อยู่น้ำแหล้ว
ประเทศแล้วมันว่าอยู่
ปาดโธ่
เห็นแล้วบ่ให้อยู่น้ำ
ความสูง
เนาะ
อุกอ่าง
<laughs> อุกอ่างเพราะว่า <laughs> สิอุกสิอ่างหยังคันเฮ็ดแล้วมันก็ได้อยู่แล้วว่าเนาะเฮ็ด
ว่าอยู่
<laughs> เฮ็ดอีกหลังที่สอง